เพื่อนพ้องน้องพี่ในจังหวัดมหาสารคามได้ส่งเรื่องราวมาให้ผมมากมาย บอกว่าวันนี้ ชาวสารคามรู้สึกผิดหวัง มีเรื่องที่จะต้อง บอกกับพี่น้องประชาชนผู้ติดตามและสนใจ เรื่องเหตุบ้านการเมือง ผู้ที่สนใจเหตุบ้านการเมือง ต้องรู้ว่า พื้นที่ภาคอีสานเป็นพื้นที่หัวใจหลักของพรรคเพื่อไทยและในการเลือกตั้งที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทย สูญเสียความนิยม ในภาคอีสานไปเป็นจำนวนมาก อาจจะได้ผู้แทนราษฎรมากที่สุดแต่ คะแนนนิยมไปตกกับพรรคอื่น ผู้ที่ได้ลำดับสองลำดับสามเยอะมาก พูดง่ายๆไม่ชนะแบบขาดลอยเหมือนเดิมแล้ว มีโอกาสแพ้ได้ทุกเวลาดังนั้น นายใหญ่จึงต้องสั่งให้กินรวบ อบจ.ในภาคอีสาน บางจังหวัดก็เพื่อไทยแข่งกันเองบางจังหวัดก็เพื่อไทยแข่งกับภูมิใจไทยบางจังหวัดเพื่อไทยก็แข่งกับประชาชน อย่างจังหวัดอุดรธานีนี่ผู้รับผิดชอบผู้เป็นแม่ทัพหลักก็คืออดีตนายกอบจ.วิเชียรขาวขำเป็นแม่ทัพ ถ้าแพ้ครั้งนี้ถือว่าเมืองหลวงของเสื้อแดงแตก แต่ผมก็อยากให้แพ้นะครับ ผมอยากให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีได้สั่งสอนบุคคลที่ตบัดสัตย์ ได้สั่งสอนบุคคลที่ทรยศต่อประชาชน ได้สั่งสอนพรรคการเมืองที่ให้สัญญากับประชาชนไว้แล้ว ไม่ปฏิบัติตาม นี่เป็นความหวังลึกๆของผมเดี๋ยวจะจัดเรื่องอุดรธานีอีกครั้งหนึ่ง แต่วันนี้มันมีข่าว ที่ออกมา จากจังหวัดใกล้เคียง ของบ้านผม บ้านผมก็คือจังหวัดขอนแก่นที่เป็นจังหวัดใกล้เคียงกันก็คือมหาสารคาม เพื่อนพ้องน้องพี่ในจังหวัดมหาสารคามได้ส่งเรื่องราวมาให้ผมมากมาย บอกว่าวันนี้ ชาวสารคามรู้สึกผิดหวัง รู้สึกผิดหวังยังไงครับ โดยเฉพาะชาวจังหวัดมหาสารคาม ที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขารู้สึกผิดหวัง จากการกระทำของหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นั่นคือการส่งผู้สมัคร รับเลือกตั้ง นายกอบจ.จังหวัดมหาสารคาม อธิบายให้ท่านฟังอย่างนี้ว่าจังหวัดมหาสารคามนั้นมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หกคน เป็นพรรคเพื่อไทยห้าคน เป็นภูมิใจไทยหนึ่งคน ภูมิใจไทยที่ชนะชนะที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยอำเภอยางศรีสุราษฎร์และอำเภอนาดูน ชนะใครครับ ชนะอดีตรัฐมนตรี ยุทธพงศ์จรัสเสถียรหรือที่เรียกกันทั่วไปว่ารัฐมนตรีโจ้ ตัวจี๊ด ของพรรคเพื่อไทย ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใน เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐมนตรีโจ้คือตัวเต็ง อันดับหนึ่ง ที่จะได้เป็นรัฐมนตรี ในโควต้าของภาคอีสานหากพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล ทำไมเป็นตัวเต็งครับเพราะรัฐมนตรีโจ้ เป็นน้องรัก ของเจ้าสัวที่ผูกขาดพลังงานของประเทศไทย เป็นน้องรัก เป็นน้องเลิฟ ทรัพยากร เยอะแยะ ในขณะก่อนมีการเลือกตั้งมีการเรียกประชุมสส ของพรรคเพื่อไทยรวมกวนกลางมุ้งกัน โดยที่นายใหญ่ทักษิณไม่กล้าหือไม่กล้าอือเพราะเป็นน้องรัก ของ เจ้าสัวพลังงาน ทักษิณก็ต้องพึ่งพาอาศัยเจ้าสัวพลังงานอยู่ รัฐมนตรีโจ้ก็เปิดมุ้งกลางมุ้งมีสสเจ็ดสิบกว่าคน เรียกมาประชุม ใครมาประชุมเจ็ดสิบคนนั้นก็เอากล้วยไปกินคนละสองลูก ทุกรอบ ให้มาตลอด ถือว่าเป็นขาใหญ่ รัฐมนตรีโจ้ก็คิดว่าตัวเองนอนมาละ เพราะเป็นตัวจี๊ดเป็นตัวเต็งจะเป็นรัฐมนตรี ลงสมัครเขตเลือกตั้งด้วยไม่ลงปาร์ตี้ลิสต์เอาลงเขตนี่ละ พยัคฆภูมิพิสัยยางศรีสุราษฎร์นาดูน กลายเป็นว่า ไม่รู้ว่าเกิดเหตุ ฟ้าผ่ายังไงไม่รู้กลายเป็นว่าว่าที่รัฐมนตรี ตัวเต็งของภาคอีสาน ยุทธพงศ์จรัสเสถียรสอบตก ถ้ายุทธพงศ์ไม่สอบตกถ้าโจ้ไม่สอบตกฝันเลยว่าสุทินคลังแสงจะได้เป็นรัฐมนตรีไม่มีวันครับ สุทินคลังแสงจะไม่มีวันได้เป็นรัฐมนตรีในโควต้าของจังหวัดมหาสารคามเพราะเต็งหนึ่งคือโจ้ นี่ต้องอธิบายให้ท่านทั้งหลายฟัง เมื่อสอบตกทำยังไงครับ โจ้ก็ต้องหาทางแก้ตัว แพ้เยอะนะครับแพ้หมื่นคะแนนจาก สี่หมื่นสี่พัน ผู้ชนะจากภูมิใจไทยโจ้ได้แค่ สามหมื่นสามพัน แพ้ไป หนึ่งหมื่น คะแนน พี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามจึงเรียกร้องว่าถ้ารัฐมนตรีโจ้จะแก้ตัวนะ อย่าทำอย่างนี้ เพราะถ้าทำอย่างนี้คือการไม่จริงใจกับพี่น้องชาวมหาสารคามน้ำบ่ต้อง นี่เขามีฉายาจังหวัดมหาสารคามว่า สารคามน้ำบ่ต้องนี่อธิบายให้ท่านทั้งหลายทราบนะครับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศจะได้ดู จะได้ฟังจะได้เข้าใจสารคามน้ำบ่ต้อง พูดง่ายๆก็คือเพียว และไม่ต้องตบน้ำตามนี่เขาว่าสารคามน้ำบ่ต้องพี่น้องชาวสารคามเขาบอกว่าไม่เห็นคุณค่าของเขา ทำไมครับไม่เห็นคุณค่าของเขาทำไมจึงคัดเลือก บุคคลที่เป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทย หัวหน้าพรรคอุ๊งอิ๊งมาเปิดตัว กลายเป็นว่าเอาน้องชาย ชื่อพลพัฒน์จรัสเสถียรหรือชื่อเล่นว่าเปิ้ล มาลงสมัครเป็นนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ไม่ใช่ครับ พี่น้องชาวมหาสารคามบอกว่าไม่รู้จักเปิ้ล รู้จักแต่โจ้ เขามองว่า ไม่เคยเห็นเปิ้ลทำงานการเมืองไม่เคยเห็นเปิ้ลทำงานสังคมไม่เคยเห็นเปิ้ล มีบทบาทอะไรในจังหวัดมหาสารคามทำไมรัฐมนตรีโจ้จึงเอาเปิ้ล มาลงเป็นนายกอบจ นี่ต้องถามนะครับทำไม รัฐมนตรีโจ้ จึงไม่ลงสมัคร เป็นนายกอบจจังหวัดมหาสารคามเอง เขามองว่าการวางตัวเที่ยวนี้ไม่ใช่ตัวจริง น้องชายของรัฐมนตรีโจ้ไม่ใช่ตัวจริง ไม่ใช่ของแท้ เป็นแค่ตัวแทนของรัฐมนตรีโจ้ เมื่อไม่ใช่ของแท้มันก็เป็นของปลอมสิครับ ทำไมจึงต้องเอาของไม่แท้ของไม่จริงตัวแทนตัวปลอมมาให้พี่น้องชาวสารคาม เลือกเป็นนายกอบจด้วย นี่คือคำถามที่หนึ่งที่พี่น้อง ชาวสารคาม ถามอ่ะ แล้วให้ผมถามโจ้ ว่าโจ้ทำไมไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกอบจเองทำไมส่งน้องมาลง ก็คนทั้งเมืองสารคามเขารู้ว่าน้องไม่ใช่ของแท้ น้องไม่ใช่ตัวจริง น้องเป็นตัวแทน ไม่ใช่ของแท้ไม่ใช่ตัวจริงไม่ใช่ ของจริงก็ต้องเป็นของปลอมสิครับ นี่ ไม่ให้เกียรติพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคาม ใช่หรือไม่ นี่คือคำถามครับนอกจากนั้นแล้ว ถ้าส่งของไม่จริงถ้าส่งตัวแทนถ้าส่งของปลอมไปลงเนี่ยไอ้ที่ไปรับปากไว้เนี่ยที่ผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามหลายคนเขานินทากันเนี่ยที่ไปรับปากไว้ในพรรครับปากกับนางแพทองธารนายกไว้ว่า สารคามยึดได้แน่นอนเนี่ย มันจะยึดได้จริงไหม เพราะวันนี้สารคามก็แตกกัน หลังจากรัฐมนตรีโจ้สอบตกสุทินคลังแสงขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสารคามก็แตก จังหวัดหนึ่งมีหกคน แตกกันเป็น สามก๊ก ก๊กรัฐมนตรีโจ้ ก๊กรัฐมนตรีสุทิน ก๊กรัฐมนตรีประยุทธ์โอ้โหเยอะแยะ จังหวัดนี้มีสสหกคนแต่มีสามก๊กนะ วุ่นวายไหมหมด ดังนั้น ก็ต้องบอกนะครับว่า ถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะ คนสารคามบอกผมแล้วว่าถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยไอ้ที่หวังจะได้ชนะ หวังที่จะ เปลี่ยนสารคามเนี่ย อันดับแรกต้องเปลี่ยนตัวผู้สมัคร ตำแหน่งนายกอบจ จากน้องชายของรัฐมนตรีโจ้ให้เป็นตัวรัฐมนตรีโจ้นั่นแหละลง มันถึงจะสมน้ำสมเนื้อ และอีกอย่างหนึ่ง การที่ทำงานการเมืองแบบนี้ พี่น้องชาวมหาสารคามบอกว่ามันไม่ค่อยใสเท่าไหร่ มันกลายเป็นเรื่องของครอบครัว กลายเป็นอุตสาหกรรมครัวเรือนพี่ไม่ลงเอาน้องลงอย่างนี้ พรรคเพื่อไทยในจังหวัดมหาสารคามมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งห้าคนมันหาคนที่ดีกว่าน้องชายของรัฐมนตรีโจ้ไม่ได้เลย นี่คือคำถามที่สองที่ชาวจังหวัดมหาสารคามถามขึ้นคำถามที่หนึ่งทำไมเอาตัวแทนทำไม เอาไม่ใช่ตัวจริงมาลง ทำไมตัวจริงอย่างรัฐมนตรีโจ้ไม่ลงเอง ไม่สมัครเป็นนายก คำถามที่สอง ถ้ารัฐมนตรีโจ้ไม่ลง ไม่มี คนอื่นที่มัน เข้าท่ากว่านี้เหรอมาลงในนามพรรคเพื่อไทย นี่ก็คือเรื่องที่ ต้องฝากไว้ ให้กับรัฐมนตรีโจ้ได้พิจารณา ให้ไปคิดนะครับเราอย่าเล่นการเมือง อยู่เบื้องหลังอย่างนี้ พี่น้องสารคามเขาต้องการความกล้าหาญ เขาต้องการผู้นำ ไม่ใช่แอบอยู่หลังไพ่ลาบทหารเลว มันต้องใส่ช้างออกมาใส่มาออกมา เป็นขุนพลอยู่แนวหน้าแล้วออกไปรบอย่างนี้นี่ชาวมหาสารคามถึงจะเท ต้องบอกกับพี่น้องทั้งหลายว่า เรื่องนี้ต้องพิจารณากันหน่อยแล้วต้องฝากชาวมหาสารคามนะครับ ฝากพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคาม ของปลอม เอาละครับท่านที่เคารพครับนี่ก็เรื่องนายกอบจ แต่เรื่องที่มันกำลังสำคัญและมันใหญ่ไปกว่านั้นก็คือ ทักษิณ บอกว่าตัวเองคือเหยื่อธนาธรคือตัวปัญหา มาจากเรื่อง หนึ่งหนึ่งสอง